สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอบตัวนะคะ มาทำสปากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่สาขาเอกมัยนะคะ เกือบจะว่าอ่อนนุชแล้วเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ก็พี่ยูกิเขาก็เล่นกับน้องหมานะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูบรรยากาศร้านกันนะคะ ว่าบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศของร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายแบบว่าขั้นตอนนะคะ การปฏิบัติตัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปสปานะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกทุกอย่างเลยนะคะ ของที่ร้านนะคะ จะเป็นชาโลชั่นอะไรต่างๆนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นแบบว่าชามน่ารักดีนะคะ อันนี้เราก็เข้ามาข้างในห้องนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ พี่ๆเขาก็จะเตรียมชุดให้เราไว้นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จนะคะ อันนี้บรรยากาศในห้องที่อบนะคะ ที่เราจะทำสปากันนะคะ อันนี้ก็แบบว่าร้อนนะคะข้างในก็จะร้อนนะคะ ร้อนแต่ว่าไม่ได้แบบร้อนมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการอบนะคะ จะใช้เวลาในการอบประมาณ 20 นาทีนะคะ แต่ว่าอังนะคะ ครั้งแรกก็ได้แค่ 15 นาทีนะคะ ก็ขึ้นมาก่อนพี่ยูกินะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะ เหงื่อก็ยังไหลอยู่นะคะ อันนี้พี่ๆเขาก็ได้เตรียมน้ำให้เราดื่มด้วยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จนะคะ แล้วก็พี่เขาก็จะเสิร์ฟเป็นชาร้อนให้เราต่อนะคะ ส่วนพี่ยูกิตอนนี้กำลังก็คือหมดแรงนะคะ เห็นได้เลยว่าหน้าแดงมากค่ะ เลือดลมก็คือน่าจะไหลเวียนดีนะคะ ส่วนอังก็หน้าแดงเหมือนกันค่ะตอนนี้พี่ยูกิบอกว่าหน้าใสด้วยนะคะ ก็จับหน้าดูนะคะ ก็คือหน้าใสก็คือแฮปปี้มากค่ะ ใครที่ชอบนะคะก็มาได้นะคะ